ว้าว แม่เอามาแต่อันแม่บัวเอาถากมานำบ่ โอ้ อันนี้มาจากอีหยังก่อ ญี่ปุ่น เราไปตลาดยังเป็นตอนละ 10 บาทอยู่เลย
เอาหลอดเสียบน้ำลูก อร่อยไหมคะ อันนี้แม่กินอันนี้
อร่อยไหมนะโม
เอาหลอดใส่น้ำให้น้อง เลย ขม
ขม